สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมแก้วปัญญาเกจิครับ เนื่องจาก ช่วงนี้ครับผม ภาวะ แห้งแล้งครับผม ตอนนี้ได้เราได้ มาอาบน้ำนอกบ้านกันนะครับผม เพราะน้ำน้ำไม่ไหลนะครับผมน้ำ ภาวะแล้งนะครับผม ต้องอาบมาต้องออกมาอาบน้ำ นอกบ้านนะครับผมนี่ครับ นี่เราไปตักน้ำมาผมนี่ครับท้ายกระบะเนาะ โอเคเดี๋ยวให้ดูครับ ซึ่งเราจะอาบกันตรงนี้เลยนะครับ นี่ มันแรงครับผมช่วงนี้ ประหยัดน้ำครับ น้ำที่บ้านไม่ไหลต้องไปตัก เอาที่สวนมาเนาะ เดี๋ยวเราจะอาบกันตรงนี้เลยครับผมท้ายกระบะเลยครับโอเคลุย นี่ครับอุปกรณ์ของเรา ไม่ไหวครับ ทั้งหมอกควันครับ ทั้งโควิด ทั้งแล้งครับผม สุดยอดครับปีนี้ น้ำก็ต้องไปลากมาอาบครับผม แล้ง อ่ะลุยกันเลย จะจ่ายเลย นี่ครับ อ่า นี่ หายกับบอดเลยครับนี่ครับโยโย่ ตอนนี้ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งเนาะ สี่ทุ่ม หมอกควันมืดมิดครับ มองไม่เห็นดาวบนท้องฟ้าเลย หลายอย่างครับ ประเทศเรามีเนาะ ว้าย ช่วยกันประหยัดน้ำครับ นะครับท้ายกระบะ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ น้ำนอกบ้านกลางแจ้งครับ ไฟแรง โควิด หมอกควันครับภาคเหนือสุดยอด ไปบ่นไปครับ สี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะ คนเราเกิดภาวะเครียดกันนะครับผม เศรษฐกิจก็ไม่ดีครับ โอ้ยเย็นสบาย หมอกควันก็หมอกควันครับ จัดไป ผมว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ โอ้ย กลางวันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมมืดมิดครับ เหมือนกลางคืนน่ะหมอกมันคุมหมด หมอกควัน นะครับผม ไปถอดดีกว่าเดี๋ยวค่อยถอดครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ยังไงช่วยกันประหยัดน้ำนะครับผม นี่ครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ครับผมในช่องแก้วปัญญาเกจิครับผมสวัสดีครับ ส่งท้ายครับสักคัน